สวัสดีค่ะนี่ก็อยู่กับช่องแม่นั้นแม่ติม Channel นะคะนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะที่จากคลิปที่แล้วเนาะที่ว่าลงน้อง อ่ามาช่วยทำโรงรถเสียนี้นะคะก็ อันนี้ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเทปูนนะคะก็รถปูนได้มาแล้วเนาะทุกคนรถปูนมาเมื่อกี้นะคะ คันนี้ก็จะเป็นห้าคิวนะคะทุกคน มันก็จะมืดๆหน่อยนะมันจะมองไม่เห็นคนเท่าไหร่เพราะว่ามันย้อนแสงเนาะเพราะว่านันตอนนี้นันนั่งอยู่ในบ้านนะคะไม่กล้าเข้าไปใกล้เนาะเพราะว่า มันเป็นเขาวางเหล็กอะเขาเรียกว่าอะไรไม้เม็ดเนาะแล้วนันก็ไม่กล้าเดินไปใกล้เนาะเพราะว่าเขาก็จะเทปูนแล้วกลัวเกะกะเขานะคะ ก็จะถ่ายคลิปให้พี่ๆดูอยู่ตรงนี้เนาะก็ไม่นันก็ไม่ได้อยู่ไกลเท่าไหร่นะ มันก็พอที่จะมองเห็นใช่ไหมนี่ก็เป็นโรงรถหลักแสนของเรานะคะรวมทั้งอากำแพงบ้านด้วยนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ใส่เลสยังไม่ได้ทำประตูเลสไทยใส่อะไรนะคะเพราะว่า เราหมดงบก่อนค่ะหมดงบหนึ่งแสนก่อนเนี่ยทุกคน แค่โรงรถเนี่ยแค่โรงรถนี่นะคะ ปาไปหกเจ็ดหมื่นแล้วนะไม่รวมกำแพงนะทุกคน เออเนาะ ก็อย่างที่ว่าเนาะเรามีงบแสนหนึ่งก็คือแสนหนึ่งก็แสนหนึ่งแค่นั้นนะคะ รวมเทปูนเทอะไรนี่ก็ มันก็เกินอะทุกคนใช่ไหม นี่เถ้าแก่ใหญ่ของเรานะคะนี่โฟร์แมนของเราพ่อนะคะเป็นโฟร์แมน <laughs> ส่วนนี้พ่อโตยนะคะเถ้าแก่ฟินิกนะคะที่ซื้อวัวซื้อควายด้วยกันเนาะ ตอนนี้ก็ กำลังเทปูนอยู่นะ เด็กๆก็นั่งกินขนมอยู่
นี่ไม่เห็นหนู
ติมจ๋า ไอติม
ไม่เห็นหนูเลยบ่อนั้น่
นี
ไม่เห็นหนู
อร่อย
อันนั้นไม่เห็นหนู นี่ ชีส
ซื้อปูนอยู่นะคะเมื่อกี้ก็ช่างนกเพิ่งมาถึงนะคะ เพิ่งมาถึงจากอุทัยเนาะ ตอนนี้สาวนุ่นกับบ่าวนนท์ก็ไปซื้ออ่าไม้เม็ดให้ เสียนิกอยู่นะคะไปซื้อของที่ขับรถไปซื้อของที่สวนวิมลนะคะตรงนี้นะคะ ให้เสียนิกอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูกันส่งคนนั้นไปซื้อแล้วจะหมดหมดกี่บาทนะคะเมื่อกี้พ่อก็โทรไปถามแล้วเนาะเห็นน้องว่ามี ของอะไรนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเทปูนแล้วทุกคนได้ยินเสียงไหม เห็นน้องโทรมาว่าน้องจะซื้ออะไรมานี่แหละแล้วพ่อก็ถามน้องว่าเออแล้วมีตังค์ไหมล่ะพอดีทีแรกอะนั่นน่ะกะว่าจะให้ไปซื้อไม้เม็ดแค่อย่างเดียวนะมันก็พี่เล้งเห็นพี่เล้งบอกว่าไม้เม็ดอันเดียวก็ประมาณแปดร้อยห้าสิบบาทมันก็เลยให้ตังค์ไปพันหนึ่งนะคะก็เมื่อกี้เห็นก็ได้โทรไปสั่งของน้องเพิ่มเนาะพ่อก็ถามน้องว่ามีตังค์ไหมน้องก็เลยว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโอนเอาโอเคเดี๋ยว เราจะติดตังอ่าเจนุ่นก่อนนะคะเนื่องจากเมื่อวานตัง YouTube เข้านะคะเราก็จะติดตังเขาก่อนนะคะ เราเล่นค่ะทุกคนเดี๋ยวน้องมาเราก็โอนจ่ายให้น้องไปนะคะเพราะว่าตอนนี้นั้นไม่มีตังค์สดเลยขนาดค่าปูนเนี่ยสงสัยจะต้องโอนจ่ายให้เขามั้ง ไม่มีตังค์สดติดตัวสักบาทเลยอะทุกคนคิดดูอะ เดี๋ยวเรามารอดูบินบินกันว่าคิวหนึ่งมันประมาณเท่าไหร่ ไม่ได้เทปูนนานแล้วหลังจากที่เทตรงบ้านพ่อนะตอนนั้นก็เออ ก็ไม่ได้เทปูนอีกเลยเนาะไม่ค่อยได้ทำอะไรก็ลืมนะว่าเขาขายคิวละเท่าไหร่ ตอนนี้กำลังปั่นปูนอยู่นะ
อี จิมเยี่ยวทำไม
เอาน้องเยี่ยว มาแล้วนะคะตอนนี้เริ่มเทแล้ว เริ่มเทปูนนะคะ ช่างโกยของเรานะคะพิชาติสี่แยกไฟแดงเนาะ <laughs> ทำไมสองคนนั้นไปนานจัง เจเนกไอ้ นนกับสาวนนก็ขับรถขนควายเจเนกไปนะคะ มาแล้วนั่นไงพูดถึงก็มาเลย เห็นรถกระบะไหมมันมองไม่เห็นเท่าไหร่มันย้อนแสง มาแล้วค่ะ น้อย คนโกยสี่คนอ่ะทุกคนจากพื้นที่เนี้ยเกือบจะไม่ทันนะ ถ้าเทมาจริงๆอ่ะ
มันจะให้มันผูกขาดหรือไม่ผูกขาด ผูกขาดอยู่แล้ว
นั่นนะมาแล้วพร้อมกับบินคอยดูมันจะเอาบินมาให้เรา หมดเท่าไหร่ เซ็นนะ หมดเท่าไหร่
สองพันสิบครับ
เซ็นก่อน
ต้องพี่ต้องจ่ายผมหนึ่งพันสิบบาท
พี่ต้องจ่ายผมหนึ่งพันสิบบาทเนี่ยมันทวงแล้วยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย
ฮะ
เซ็นก่อน
เอา
สองพันสิบบาท อ๋อ ไม่ซื้ออันนี้ บัวหัวเสา
หัวเสาด้วยครับ
ส่งเลขบัญชีมาเดี๋ยวพี่โอนให้ ส่งมาในแชทพี่เด้อ
โอ้ปูนโคตรเยอะ แต่มีเห็นนั่นร้าน
ไกลไกลโควิดให้ลง
ไกลให้โกดูเนี่ยจะเอาให้ไกลนี่
เห็นพ่อเอารองเท้าบูทมาไม่ใช่บอก
นี่เขาใส่แบบนี้
เอาจอบอะโกยโกย
ใช่ใช่
ไปหารองเท้าอยู่บ้าน
เร็ว
เลิกใส่แมสได้แล้วมีใครติดโควิดหรอก <laughs> กลัวก็กลัวเกิน กลัวมาก
ยังไม่ล้างมือเลย
<laughs>
หมดแล้ว
ไปเอาไหมไปเอาอีกไหม
อยู่ตรงไหนเจ้าใครจะไปรู้
ไปเอารองเท้าบูทให้ นนท์มันหาไม่เจอหรอก
เจ้าของบ้านน่ะเรา
เออ
ใครจะไปหาเจอน้องพี่ใช่เจ้าของบ้าน จะเอามาให้หน่อย
ไปเอามาให้มันมา
ใช่คนนี้เป็นเจ้าของบ้าน
อยู่ใต้ยุงหรือว่าตรงไหนเนาะ
ตรงยุ้งข้าวอ่ะเดินหาตรงยุ้งข้าวก็เห็นนั่นแหละ ดูเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้าน
ไม่ต้องมาอีกลิ
อยู่หน้ารถพ่อโอน
ไม่ต้องมาลิเลยถอยไป ถอย
ดู
ถอย บอกให้ถอย
ใส่ได้ไหมล่ะไอ้ดูดูเขาไอ้ดูเขาไปฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อห้อง นี่นะคะบ่าวนนท์ของเราได้รองเท้าบูทมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปตามหารองเท้าบูทมา ใครที่ไม่เคยเห็นน้องอ่าโมเมนต์เทปูนแบบนี้นะคะ มาดูคลิปนี้ได้นะคะ ทุกคน โมโมเมนต์นี้หวังว่าน้องจะจะไม่เห็นที่อื่นอีกนอกจากจะทำบ้านน้องนะ
โนโต
ไป มาดูน้องนะคะ ดู ที่จากที่ไม่เคยทำก็ได้ทำนะ <laughs> โมเมนต์นี้มีคลิปนี้คลิปเดียวนะคะทุกคน
มาเร็ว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 เสื้อแดงนั่น ไปยกเสาเอกกี่วัน
เดอะเตอเดอะโมไทยจีมอไซค์เตอก็ไปยอมจิตเตอ ดูแตกเละหมดเลยอ่ะ
อะไร
ป้าน่ะ
ฟ้าเอามาทำอะไร
ขับไปขับมาแตกหมด
โอ้ย ออกมาจากอันเอากล้วย ขับมาขับมาออกจากซอยเขานี่ น้ำมันเบิด <laughs> ออกปากทางก็ยังไงนึง
<laughs> ลงลากลงเลยลงเลยลงเลยอยู่นั่นแหละใช้แรงงานเด็กนะ
พนักงานเด็กถู เด็กทุ่มเลย
<laughs> มาไปพิชาติ อยู่ดีกินดีเนาะ ตัวใหญ่ ดูนะคะ ดูเบานุ่นนะคะ ดูเอาไว้จะได้ไปทำบ้านตัวเองเนาะ <laughs>